เก็บถั่วพูก็เก็บถั่วพู มันอยู่สองสามข้างนี่ล่ะ ข้างบ่ใหญ่ดอก ก็พอได้เก็บกิน เก็บไปวัด เก็บฝากใจเธอมา เทื่อก็บ่เห็นจั่งเทื่อ ต้องส่องเบิ่งเนาะ เฮ็ดจั่งใดซะ ยายหมุนเอาอีกก่อนเด้อ อยู่ทางในพู้น แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมนะจ๊ะ โอ้ย หมุน จ้า ยายหมายก็ได้ยามบ่าย พามาเก็บหมากถั่วพูอีกเด้อ มื้อนี้ หาส่องเบิ่งก่อนเด้อ คุณแม่ก็สิพาไปวัดก่อนพี่แม่ ได้สิ สวัสดีจ้า คือหมากน้อยแท้ เก็บถั่วพูก็เก็บถั่วพู มันอยู่สองสามข้างนี่ล่ะ ข้างบ่ใหญ่ดอก ก็พอได้เก็บกิน เก็บไปวัด เก็บฝาก โอ้ หน่วยแก่ก็มีตัวนี้ จ้า เดี๋ยวสิไปเอาอีกพุ้นทางหน้าบ้าน คลิปนี้สำหรับส่ำเท่านี้ก่อนเด้อเนาะ ยายหมายก็ได้ ได้ซะ ลักหลีอยู่ได้เลยเนี่ย ได้ส่ำนี้ละ อันเดียวเนาะ บ่ทันได้ไปอีกอยู่อันหนึ่ง โอ้ย นี่ก็น้อยอยู่ ทางพุ้นก็คือสิหม่นคักแท้ละบาดนี้ ชีมีโจไดอ่างห้วย ต้องเบิ่งดีๆ เด้ เบิ่งบ่ดีก็บ่ได้เด้เนาะ น้อยๆ โพด ส่องหาแต่ใจเธอมา เทื่อก็บ่เห็นจั่งเทื่อ ต้องส่องเบิ่งเนาะ เฮ็ดจั่งใดซะ ยายหมุนเอาอีกก่อนเด้อ อยู่ทางในพู้น แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมนะจ๊ะ โอ้ย หมุน เฮ้ย ชิเมโจไดอ่อนอยู่ หมากน้อยตัวนี้ หมากน้อยๆ เก็บถั่วพูแล้วก็เก็บถั่วพู ไป คุณแม่ก็สิพาไปวัด ผู้ หมุนเอาก่อนอีกสองหมาก จ้า ส่ำนี้ละจ้า หน่วยแก่ก็มีตัวนี้ มีฝากน้องนำแน่ ปันกันกินคนละหมากสองหมาก ก็อันนี้เนาะ เก็บถั่วพู เก็บถั่วพู ใส่ละ โอ้ย คือหมากน้อยแท้ ที่ฝากน้องนำแน่ ปันกันกินผู้ละหมากสองหมาก ก็อันนี้เนาะ ลักหลี ลักหลีอยู่นำใบเนาะ ก็บ่เห็นหมด จ้า ยายหมายก็ได้ยามบ่าย พามาเก็บหมากถั่วพูอีกเด้อมื้อนี้ หาส่องเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ หน่วยแก่ก็มีตัวนี้ เก็บถั่วพูก็เก็บถั่วพู มันอยู่สองสามข้างนี่ล่ะ ข้างบ่ใหญ่ดอก ก็พอได้เก็บกิน เก็บไปวัด เก็บฝากจ้า เดี๋ยวสิไปเอาอีกพุ้นทางหน้าบ้าน คลิปนี้สำหรับส่ำเท่านี้ก่อนเด้อเนาะ ยายหมายก็ได้ คือหมากน้อยแท้ ที่ฝากน้องนำแน่ ปันกันกินผู้ละหมากสองหมาก ก็อันนี้เนาะ ลักหลี ลักหลีอยู่นำใบเนาะ ก็บ่เห็นหมด นี่ก็พอได้กินอยู่เนาะ บางเทื่อก็ลักหลีอยู่เด้ ต้องส่องหาก้มหาเด้อเดี๋ยวนี้ บางเทื่อก็เห็นชิเมโจดะ โอ้ย นี่ก็น้อยอยู่ ทางพุ้นก็คือสิหม่นคักแท้ละบาดนี้ ชิเมโจได เอาห้อย ลักหลี ลักหลีอยู่นำใบเนาะ ก็บ่เห็นหมด เก็บถั่วพู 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 แล้วก็เก็บถั่วพู ชิเมโจได มีอยู่บ่ ชิเมโจได ชิเมโจได เอา เฮาจะเอา คุณแม่ก็สิพาไปวัดใจเธอมา เทื่อก็บ่เห็น เทื่อต้องส่องเบิ่งเนาะ เฮ็ดจั่งใดซะ ที่ฝากน้องนำแน่ ปันกันกินผู้ละหมากสองหมาก ก็อันนี้เนาะ โอ้ย ชิเมโจได้อ่อนอยู่ หมากน้อยตัวนี้ หมากน้อยๆ อ่อน คือหมากน้อยแท้ คุณแม่ก็สิพาไปวัด สวัสดีจ้า ใจเธอมา เทื่อก็บ่เห็น ลางเทื่อ ต้องส่องเบิ่งเนาะ เฮ็ดจั่งใดซะ คุณแม่ก็สิพาไปวัด สวัสดีจ้า โอ้ย ชิเมโจได้อ่อนอยู่ หมากน้อยตัวนี้ หมากน้อยๆ แก่หมดก็มีจ้ะ ส่องหาดีๆ เด้อเนี่ย โอ้ย คือหมากน้อยแท้ กินหมากใหญ่แก่เลยเถาะ มันหยำยาก มันเคี้ยวยาก ภาษาอีสานวันละคำก็หยำ ภาษากลางก็เคี้ยว ฝากน้องนำแน่ ปันกันกินผู้ละหมากสองหมาก ก็อันนี้เนาะ กะต่าไว้นี่ละ หาส่องเบิ่งก่อนเด้นี่ หาส่องบ่ดีก็บ่เห็นเด้นี่ นี่ก็พอได้กินแล้วเนาะ ลางเทื่อก็ลักลี้อยู่เด้ ต้องส่องหาก้มหาเด้อเดี๋ยวนี้ ลางเทื่อก็เห็นชิเมโจดะ เก็บถั่วพู เก็บถั่วพู ใส่ล่ะ ต้องเบิ่งดีๆ เด้ เบิ่งบ่ดีก็บ่ได้เด้เนาะ น้อยๆ โพด ส่องหาก็ได้อยู่บ่นี่ บ่มีนะ ชิเมโจไดเนี่ย ไม่ค่อยมีหรอก ชิเมโจได ชิเมโจ ลักลี้ ลักลี้อยู่นำใบเนาะ ก็บ่เห็นหมด คุณแม่ก็สิพาไปวัดอีกเด้อ มื้อเช้าก็ได้ ใกล้หยังบุ บักถั่วพูนี่แหละ ลงวัดนำแน่ ไปหาเบิ่งอีกหนึ่งก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ โอ้ยลักหลี่ลักหลี่อยู่นำใบเนาะ ก็บ่เห็นหมด ยายหมุนเอาอีกก่อนเด้ออยู่ทางในพู้น แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่ รับชมนะจ๊ะ โอ้ยหมุน เก็บถั่วพูเก็บถั่วพู เก็บถั่วพูแล้วก็เก็บถั่วพูไหนสะ ลักหลี่อยู่ได้เลยเนี่ย ได้ส่ำนี้ละอันเดียวเนาะ บ่ทันได้ไปอีกเอื้อนหนึ่ง ก่อนพี่แหม่ ได้สะ เก็บถั่วพูก็เก็บถั่วพู มันอยู่สองสามข้างนี่ล่ะ